เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อผลบวกของตัวเลขที่เรียงกันนะครับ โจทย์ก็จะออกอามาในหลายๆแนวนะ ผลบวกเลขคี่ตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่ร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่โจทย์ที่จะออกมา ก็ทุกสูตรจะใช้ตัวที่เป็น n คูณด้วย min บวก max ทั้งหมดหารด้วย สอง นะครับ นี่คือสูตรที่ต้องจำไป เวลาทำข้อสอบก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ตัวเดียวเลย คราวนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่า เอ๊ะ จริงๆตัว ตัวสูตรที่ใช้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ โดยทั่วไปสูตรที่ใช้บวกเลขนะ ตั้งแต่ หนึ่ง ถึงค่าใดๆนะ หนึ่ง ถึง สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดเลยคือ n คูณ n บวกหนึ่ง ส่วนสอง นี่แหละ ก็คือที่มาจากสูตรเมื่อกี้เนี่ยแหละ ก็เหมือนกัน จริงๆแล้วเป็นสูตรเดียวกันนะ หนึ่ง คือค่าเริ่มต้นถูกไหม n คือค่าสุดท้าย แล้ว n ข้างหน้าตัวนี้คือจำนวนนะ จำนวนของตัวเลขทั้งหมดที่มี เพราะฉะนั้นบวกเลข หนึ่งถึงห้า อย่างในโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะ บวกเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า เพราะฉะนั้นมันมี ห้า ตัว n ก็คือ ห้า ส่วนค่า max ของมันก็คือ ห้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น ห้า คูณด้วย ห้าบวกหนึ่ง เหมือนกัน คราวนี้ที่มาของสูตรนี้ ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ก็อันนี้มาจากคาร์ลเฟเดริกเกาส์นะครับ คาร์ลเฟเดริกเกาส์เป็นนักคณิตศาสตร์นะ เกาส์เป็นนักคณิตศาสตร์นะ ไม่ใช่โลก คราวนี้ตัวที่เป็นตัวผลบวกของตัวเลขที่เรียงกัน เขาใช้วิธีการนี้ เกาส์จะใช้วิธีการเรียงตัวเลขนะ กลับด้านกัน อ่า อย่างถ้าเกิดตัวเลขด้านบนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างล่างก็จะเรียง reverse ย้อนกลับ ก็คือจะเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วเอาสองบรรทัดนี้มาบวกกัน บรรทัดบนบวกบรรทัดล่าง จะพบว่าผลลัพธ์ของทุกตัวมีค่าเป็นค่าเดียวกันเสมอ คือ หก เนี่ยนะครับ อ่า สี่บวกสอง สองบวกสี่ก็เป็น หก ใช่ไหม สามบวกสามก็เป็น หก สี่บวกสองก็เป็น หก แล้วก็ห้าบวกหนึ่งก็เป็น หก แล้วก็ หก นี้มีทั้งหมด ห้า ตัวถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นสูตรก็คือ หก คือ n บวกหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขใดๆก็แล้วแต่ผลลัพธ์รวมกันจะออกมาเป็น n บวกหนึ่ง เสมอ แล้วมี หก ทั้งหมดกี่จำนวนก็คือ n จำนวนก็คือ ห้า แต่เนื่องจากว่านะ แต่เนื่องจากว่าตัวที่เป็นผลลัพธ์ที่เราได้ มันเป็นผลลัพธ์จาก สอง บรรทัด คือบรรทัดนี้นะ มาทำการบวกด้วยบรรทัดที่สอง คือบรรทัดนี้ อ่า ซึ่งบรรทัดที่สองเนี่ยคือตัวที่เราไม่อยากได้ คือเราแค่มาบวกให้มันเป็นหกเฉยๆ แต่ตัวนี้คือผลลัพธ์ของคำตอบที่เราอยากได้ จริงๆ สองบรรทัดนี้บังเอิญว่ามันเป็นตัวเลขชุดเดียวกันมันเท่ากัน ดังนั้นสูตรนี้ก็เลยเป็น n คูณ n บวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยสอง นะครับ ตัวนี้ เนี่ยไม่ว่าจะบวกตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงค่าใดๆก็แล้วแต่จะได้เป็น n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองเสมอ นะ อ่ะลองแทนค่าสูตรนี้ดูลองบวกเลขตั้งแต่หนึ่งถึงห้า ตัวที่เป็น n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองนำมาแทนค่าจะได้ว่าตัวที่เป็น n คือห้า แล้วก็ค่าต่ำสุด นะก็คือหนึ่งค่าสูงสุดคือห้าเพราะฉะนั้นก็เป็นห้าบวกหนึ่งซึ่งก็คือหก หารด้วยสอง สองตัด ข้างหลังตัวนี้เป็นเลขคู่ใช่ไหมเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกเพราะฉะนั้นสองหารด้วยหกเหลือสาม เอาห้ามาคูณสาม ผลลัพธ์ที่ออกมาทั้งหมดคือ สิบห้า นี่เป็นคำตอบอ่ะลองบวกดูนะบวกด้วยมือหนึ่งบวกสองเป็นสามถูกไหมสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ แล้วสิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า อ่าเป็นคำตอบตรงกันเห็นไหมอันนี้ ซึ่งสูตรนี้ใช้ได้กับทุกตัวทุกจำนวนนะครับตั้งแต่ตัวเลขเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็ได้ อย่างในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งล่ะ สมมุติ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่าในเคสนี้ ก็จะเป็น n คูณ min บวก max ส่วนสอง เพราะมันไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งดังนั้นใช้ n บวกหนึ่งไม่ได้ถูกไหมก็ต้องเป็นค่า min บวกค่า max นะครับก็เริ่มต้นแต่เจ็ด ถึงสิบเอ็ด ก็จะเป็น n คูณด้วย min คือเจ็ด นะครับตัวนี้เจ็ดบวกสิบเอ็ด หารด้วยสอง n คือจำนวนเพราะฉะนั้นตรงนี้มีกี่ตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้า เพราะฉะนั้นมีห้าตัว n ตรงนี้คือห้า จะได้ว่าห้าคูณเจ็ดบวกสิบเอ็ดหารสองเท่ากับผลลัพธ์ของตัวนี้ เจ็ดบวกสิบเอ็ดคือสิบแปดเพราะฉะนั้นห้าคูณด้วยสิบแปด หารด้วยสอง ก็ตัดสองนะครับเหลือเก้า คำตอบตัวนี้คือเก้า ห้า เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าเป็นคำตอบ นะใช้กับตัวเลขใดๆได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น เจ็ด บวก แปด เป็น สิบห้า สิบห้า บวก เก้า เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก สิบ เป็น สามสิบสี่ สามสิบสี่ บวก สิบเอ็ด เป็น สี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า เห็นปะ เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาบวกกันก็เท่ากับ สี่สิบห้า ใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ อ่า ก็จำสูตรนี้เป็นสูตรเดียวเลย นะ ไม่ว่าจะไป เป็นการบวกเลขชุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ใช้ n คูณ min บวก max ส่วนสอง อ่ะ ลองพิสูจที่มาสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าลอง พิสูจน์ตัวที่เป็นที่มาของตัวนี้เมื่อกี้นิดหนึ่งก็คล้ายๆกับตัวที่เป็น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านะ อันนี้เป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด วิธีการวิธีการก็คือจะคิดเหมือนกัน ก็คือเอาตัวเลขที่ reverse กลับ อันนี้ก็เป็น สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด แล้วก็ เจ็ด ซึ่งจำนวนที่บวกกันทุกตัว จะได้ สิบแปด เสมอ เห็นไหม ตัวนี้ สิบแปด อันนี้ก็ สิบแปด เก้าบวกเก้าก็ สิบแปด ดังนั้นทุกตัวก็จะเป็น สิบแปด หมดเลย บวกกันได้ สิบแปด ทั้งหมด แล้ว สิบแปด มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็เลยได้ว่าตัวที่เป็นตัวเลขนะที่มาบวกกัน คือมีทั้งหมด ห้า ตัว ก็เป็น ห้า n คูณด้วย ค่า min บวก max ถูกไหม ตัวนี้ สิบแปด นี้คืออะไร สิบแปด นี้คือค่า min บวก max ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ เจ็ด บวกกับ สิบเอ็ด นะ เจ็ด บวกกับ สิบเอ็ด ได้เป็น สิบแปด และทั้งหมดหารด้วย สอง ก็คือสูตรนี้ เพราะฉะนั้นตอบทั้งหมดคือ สี่สิบห้า เหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราคิด ก็อาศัยแนวคิดเดียวกัน จากทฤษฎี เริ่มต้นนะครับ คือบวกเลขตั้งแต่หนึ่ง ก็ apply ได้กับทุกตัว เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสูตรสักนิดหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ต้องจำไว้ก็คือ ตัวที่เป็นตัว n ที่บวกนะครับ ก็คือเริ่มต้นขึ้นมา n ตัวแรกคือจำนวนของตัวเลขทั้งหมดว่ามีกี่จำนวน ในวงเล็บคือค่า min บวกค่า max แล้วก็หารด้วยสองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพูดถึงตัวที่เป็นการบวกเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะ ตั้งแต่ค่าเริ่มต้นถึงค่าสุดท้าย ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ